ทำอะไรได้กูถาม อันตีสามรอบอ่ะไอ้ฟอนเล่นนั่งโง่
Surprise?
เออ
ใครจะมายืน
เดี๋ยวก่อนว่าติ
มา
ตอนนี้
อลิสป่าเฮ้ยมีด้วยเหรอ
โอ้โป้มึงเปลี่ยนไปแล้วอ่ะไอตัวสู้ได้มึงเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็รีเจอใหม่กินกดรีไม่หยุดหรอก ฮะ ลูกไงกิน ลูกไงอ่ะ
สู้ไง กูสู้ไงอ่ะเจอมาหลอดอ่ะพวกกูสู้ไง
ลูกไง กูเห็นมึงเห็นไหมล่ะไอ้ใครเล่นฟอร์เรนติโน่
นักล่าคีปไง
ตัวนั้นไก่ซีเรียสเลยปอนไก่อ่ะ
อ้าว
ทำอะไรได้กูถาม อันตีสามรอบอ่ะ อะไรทำอะไรทำอะไร
ไอ้ข้างไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ้ย
อุ้ยอุ้ยเออโอ้โห
ไม่ไหวหรอกกินไม่ไหวกินไม่ไหวไม่ไหว
ฮะ
เหี้ย
ไอ้วีโฮวีมเลือดเย็นจัดไอ้เหี้ยไอ้ตีตั้งนาน
ไอ้ฟอนเล่นนั่งโง่
โบสวัสดี
สอนดิสอนดิ
โอ้โหโดนดึงโอ้โหสตันรัวๆเลยเจ๊แม่
สอนดิสอนดิ
ที่มาหลอดโคตรแรง
สอนกูดิ สอนกูดิ
มึงอ่ะมาหลอดแรงเกินพี่
อลิสอลิสอลิสพี่โมพี่โมพี่โม
นี่ เจอลิส เจอลิส เจอลิสโบ
พี่โมพี่โม พี่โมพี่ทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง กินโดดใส่มันนาทีได้กิน1 4 1 5ไงกินตัวมึง15โหดเนี่ย แล้วไม่เอาจริง ไม่เอาจริง
พ่อมึงแบบเหี้ยกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้กูเข้าไปแม่งกูเห็นแต่ skill เหี้ยไม่รู้เต็มหัวกูหมดเลย
15โหดไง15โหด
15โหดเนี่ยไปเลยแหละ กูหาเราเรื่องไม่เจอ
โอ้ห้าไงพ่อหนึ่งห้ามึงตัวมึงโหดไง
พ่อมึงอะ1-1มึงไม่ไหวนะเนี่ยตัวกูเป็นตัว1-1โอ้ย
ไอ้รีบเกียร์กินไปไหนอ่ะไอ้ไปไหนล่ะไอ้โอ
มึงเกิดมาดิ
ฮาร่า
แม่
เทน
ตัวควยอะไรบ้าง ไม่มี
ตัวนี้ไอ้เกียรตัวนี้ตัวนี้
เอาลาวิวมาเดี๋ยวนี้
เอา carry เลย
ตัวไหม
เอา carry
แบนอะไรนะเบียม
carry
มีแบนตัวไหม
แล้วแต่พวกมึงอ่ะจะแบนไหมล่ะ
โอ้ หลาดอ่ะ
สรุปแบนไหม
เอาเทลไปซอยเหรอพี่หมอเทลอ่ะ
แล้วไม่ตอบคำถามกูไอ้สัส
ส้นตีนไอ้สัตว์
โอ้โห skill ไม่ต่างจากเดิมเลย
โอเค
เอาเว้ย
จับยัง กูไปไหน
วางเถอะวางเถอะ
skill บัตไกลยังวะ
ตัวบั๊กดีๆนี่แหละพี่
เพิ่งเคยเห็นอะไร
ไอ้เหี้ย
อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไม่ ไหวตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
จับแล้ว
อ้าวมึงใครเนี่ย
แข่งกันตั้งรอบมัน เรียบร้อย ไอ้เหี้ยไอ้คันโดนอัดเกมขาดไอ้สัตว์
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
โอ้เรียบร้อย
โอ้ยไอ้หลาม
พี่โมอัดเกมขาดที่หายเลย
พี่โม
เห็นแล้วพี่โมนะ
สู้โคตรตึง
แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เดี๋ยวก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่โมขัดเกิดกูชิบหายเลย
อะไรเนาะ อ๋ออะไรเนาะ อะไรเนาะ
ไอ้เหี้ยกูโดนพี่โมขัดเกิดกูชิบหายเลยไอ้สัตว์
อะไรเนาะ จับยังจับยัง
ยังไม่ได้จับไปเหี้ยกูโดนพี่โมขัดเกิดกูชิบหายเลย
จับแล้ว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 
ไอ้เหี้ย
มึงเล่น
ก็จะแรงขนาดนั้น
เล่นเนี่ย
เอ้าเหี้ยกูแม่งเก็บสแต็กไม่ติดไอ้สัตว์
เอ้า
สุดยอด
พี่โมยิงอันติโดนเอลสูเท่ากับ
ก็นึกว่าไอ้จะโอ้โหไอ้เลือดเย็นจัดไอ้
มึงโดนอ่ะกูรู้สึกดี โอ้ยกูรู้สึกดี
อิฟกูอิฟก่อนกูอิฟก่อน เฮ้ย เกลียดพี่โมละตอนเนี้ยไม่รักพี่โมละกูเริ่มเกลียดละตอนเนี้ย เกลียดละกูเริ่มไม่รักพี่โมละ กูก็เกลียดพี่โมเลยตอนเนี้ยกูเริ่มไม่รักพี่โมละ
เฮ้ย
เริ่มเกลียดละ
แค่เผลอยิงโดนเอง
ไม่เผลอพี่ผมรู้ว่าพี่ไม่เผลอ
ไม่ ประเด็นอะไม่ใช่พี่หมูเผลอไม่เผลอนะพี่หมูกูไม่โผล่แมปเลย
ใช่ไหมไม่เห็นพี่โมในแบบเลยตอนนี้
เออ
อะไร กูทำอะไรมึงอะมิก ไอ้กูขอโทษเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
โทษไอ้ กูกันบ้านคนสุดท้ายกูกันบ้านคนสุดท้ายกูกันบ้านคนสุดท้าย
ไม่กูโดนอันติพี่หมูทีเดียวตายเลย
จริงจังโป้เฮีย กูกันบ้านยังไง โอ้โหกูลำบากลำบนไอ้คลิปมึงเกิดรีบเกิดดิอยากไปหาด้วย โอ้
Surprise?
อะไรอะ โอ้โดนอะไรพี่หมูอะ
ไม่คิดว่ากูจะโดนอยู่ตรงพี่จะอยู่ตรงนี้เลยสัตว์
บีมมันก็อยู่บีมเงียบเลยอะ
เฮียโป้สแต็กกูหายแล้วโป้30สแต็กกู
มึงตายแล้วจิจะตายขาดแล้วมึง เชื่อกูยังจะตายขาดละ ช่วยพี่หมู
เครียดกับพี่หมูจังเลยตอนเนี้ยเริ่มเครียดละ
ช่วยพี่หมูยิงใจเหมือนเข็มสั่งตายแล้ว ก็ไปฉีด
ทรมานว่ะกูเจอพี่หมูตอนเนี้ย โป้ขอเคลียร์
ตายเลย
ช่วยโป้ ช่วยโป้ก่อนตอนเนี้ย โอ้ หล่ออยู่
จะไปเสีย
หายตัว
เฮ้ยแฟนบีมเลือดเย็นจัด
ก็ตายเถอะไอ้เหี้ยมันติดตัวควย
อ้าว
โอ้ไปอีก
มันทันกิจมันทันกิจตีกู
เนี่ย เออทันเหรอ ตั้งหัวมันเถอะป่ะยึกย้าย